สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะพาน้องใบบุญมาอาบน้ำกับแม่เหมยนะคะเพราะว่าฝนตกหนักเลยนะคะ เดินไปหาแม่มุกนะคะ เดินเดินสำรวจนะคะเดินสำรวจนะตุตะของเราไปหาแม่มุกนะคะ <laughs> ไม่กลัวใครเลยนะคะตุตะของเรานี่คือน้องบัวตองนะคะ แม่มุกกับน้องบัวตองอยู่ที่นี่นะคะ ก็แม่เกดอยู่นี่นะคะแม่กาลเกตอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้เดินนะคะเดินสำรวจ ชอบใจนะคะพามาอาบน้ำนะคะวันนี้ฝนตกหนักนะคะ เดินดูตุตะดูตุตะนะคะ ถูกใจหนูเลยถูกใจหนูมากๆเลยนะคะ พามาที่โรงนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะน้องช้างมาที่โรงทุกเชือกเลยนะคะ พี่หม่ำเอาไปแล้วนะคะพี่หม่ำมาตรงนี้นะคะเอาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พาตุตะมาอาบน้ำนะคะกับแม่เหมยนะคะ เดินไปแล้วเดินไปหาแม่อาจจะไปหาแม่เหมยหรือจะไปหาแม่เกดอ้าวแวะกินนมก่อน แม่เกดหายแล้วนะคะหายปกติแล้ว จะแอบกินนมแม่เกดนะคะ นี่ค่ะน้องบัวตองของเรานะคะ มืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ที่โรงนะคะโรง ใบบุญ ใบบุญจ๋า ใบบุญ ใบบุญทำอะไรคะ ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะไปแล้วไปแล้ว ไปหาแม่มุกอีกแล้วนะคะ รอก็ส่งเสียงร้อง พาไปรับชมทุกเชือกเลยนะคะตอนนี้ปล่อยให้กิน อาหารเลยนะคะอิสระ ใบบุญ นี่ค่ะเป็นครอบครัวช้างนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ที่รักใคร่กลมกลืนกันเลยนะคะรักเหมือนลูกเลยนะคะดูทุกเชือกรักใบบุญเหมือนลูกเหมือนหลานเลยเหมือนลูกจริงๆเลยนะคะดูแม่มุกนะคะ ตอนนี้แม่มุกก็กอดใบบุญนะคะ <laughs> เออดึงสับปะรดไปให้แม่มุกแล้วลูกดึงไปให้แม่มุกด้วย กินคนเดียวเลย <laughs> ดึงให้แม่มุกด้วยดึงให้แม่มุกด้วยแล้ว เอามาอาบน้ำชำระร่างกายนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะแฉะมากๆเลยนะคะ กบร้อง ฝนตกหนักเลยนะคะ นี่เราพามารับชมบรรยากาศช้างครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันถูกใจกันนะคะถูก ไว้บูแล้วหนุกไว้ลูกโอ้แม่เยอะมากเลยนะคะ ไม่ต้องแม่มุกนะคะ แล้วก็แม่การะเกดแล้วก็แม่เมยนะคะแล้วก็พี่นะคะพี่บัวตองนะคะ ขอมารับชมความรักกันนะคะขามาคีกันนะคะ ของช้างเรานะคะ ป้า ไปทางโน้นลูกโอ้แม่มุกดึงเอาแล้วแม่มุกดึงเอาแล้ว ดูแม่เหมยถูกใจแม่เหมยเลยแม่เหมยชอบแบบนี้แม่เหมยชอบนะหรือจะกินนมแม่มุกหรือเปล่า <laughs> ให้มุกกลางขาให้กินนม <laughs> ไอ้วุ้นทำไมเดินเถอะลูกฮะ ทำไมเดินดีแท้ เวียนหน้าเลยนะคะโตตะของเรา บะตองรักน้องบะตองรักน้อง <laughs> ตองกลัว อันนี้ก็อาบน้ำให้แม่กาลเกตเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แม่เกดก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะดูวิ่งมาหาแม่เกดเลยนะคะ คือแม่กาลเกตนะคะ ให้ ตัวเล็กของเรารู้สึกว่าจะจะไม่อยู่นิ่งนะคะ เดินได้แม่เกดมา <laughs> นะคะทุกเชือกนะคะ จะมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะถ้าฝนตกนะคะ พามาอยู่ที่โรงนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยนะคะสะอาดสะอ้านทุกเชือกเลยนะคะ ยืนกินกันแบบนี้เลยนะคะเป็นโขลงใหญ่เลยนะคะ ค่ะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ที่รับชมคลิปของเรานะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ไปลูกไปแม่มุก แม่มุกแม่มุกรักน้องแม่มุกรักน้อง แล้วตอนนี้ก็จะพาไป ออกกำลังกายแล้วนะคะ
ไปแล้ว
เฮ้ยจบไอคลิปนี้ยัง จะอาบทุกเชือกก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นออกกำลังกายกันนะคะ อาบน้ำด้วยกันแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าฝนตกแฉะนะคะเราต้องอาบทุกเชือกเลยนะคะ ชำระร่างกายนะคะ ไป รับชมคลิปของเรานะคะรับชมคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ